สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่เกม Lost in Blue นะครับ ก็วันนี้เพิ่งปรับแพทมาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปนะครับรีวิวนะครับ เจ้ากล่องนิรภัยนะครับ ก็เพิ่งไปสอยมาวันนี้เลยนะครับ ก็ราคาก็ไม่ไม่ได้แพงมากอะไรนะครับ ก็อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ก็ไปหวดมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมดูก่อนนะ น่าจะอยู่ในอีเมลเนาะ อ่ะ โอเค ก็ดึงมาแล้วนะครับ อ่ะ นี่นะฮะ ก็หน้าตาเจ้ากล่องนิรภัยครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็ชิ้นส่วนประกอบนะครับ โอเค ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเที่ยวบ้านผมดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวพาไปชมบ้านผมนะครับก็อัปเดตแพทคราวนี้ก็ <laughs> ปรับหลายอย่างเลยนะครับ ก็ทำให้วุ่นๆอยู่หลายเรื่องนะครับ เพราะว่าเท่าที่ดูมานะครับ ก็คืออาวุธขายไม่ได้นะครับ โอเค ถึงบ้านผมแล้วนะครับ อ่ะ บ้านผมก็จะรกๆหน่อยนะ โอเค เรียบร้อยนะครับ อ่ะ ก็คลิกมาที่สิ่งปลูกสร้างเลยนะครับ ก็มาถึงที่บ้านเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ อ่ะ ตู้มันก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็รีวิวก็อยู่ที่เราจะตั้งมันไว้ตรงไหนนะครับ จริงๆแล้วผมไม่อยากจะพาใครมาบ้านเลยอายครับ เอ๊ะ เดี๋ยวตั้งไหนดีนะฮะ ดูทำเลก่อน ก็ตามสเปคที่เขาเขียนนะครับ ก็สามารถเก็บได้ ยี่สิบ ชิ้นนะครับ แล้วก็ได้ สี่ร้อย เพชรนะครับ ก็พื้นนะครับ ก็น่าจะ อ่า เห็นไหมครับ น้องๆสังเกตที่พื้นนะ ก็ต้องเป็นพื้นเลเวลสามนะครับ ถ้าเป็นพื้นเนี่ย เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ถ้าเป็นพื้นเลเวลสองจะไม่สามารถตั้งได้นะ ต้องเป็นพื้นเลเวลสามนะครับ อ่า โอเค ก็รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถามว่านะครับว่า <laughs> ซื้อมาทำไมเก็บได้ ยี่สิบ ชิ้นนะครับ ผมก็ไม่รู้จะซื้อมาเก็บอะไรนะครับ ก็จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีสิ่งของที่มีค่าสำคัญอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าปกติเนี่ยผมก็จะขายนะครับ พอหมดอายุแล้วก็ทิ้งไว้ในเมลแบบนั้นนะครับ ก็เป็นการ อ่า safe นะครับใครมาบุกบ้านนะครับผมไม่กลัวเลยนะฮะแต่อย่างน้อยก็มีคนกันบ้านให้ผมผมก็ดีใจนะครับสำหรับแคมป์ผมนะครับก็เรามีน้ำใจต่อเพื่อนร่วมแคมป์กันนะครับ ก็ถ้าเป็นต่างแคมป์มาปล้นก็ เราก็ช่วยเหลือกันตลอดนะครับยันเช้านะครับมีคนเฝ้าตลอดนะครับโอเคก็ อ่ะประมาณนี้เดี๋ยวรีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คืออ่า ไอเทมที่ใช้นะครับก็จะมีไม้หนึ่งนะครับแล้วก็อ่านี่ฮะเจ้าก้อนทองแดงนะครับก้อนทองแดงหนึ่งนะครับ ไข่หนึ่งนะครับอ่าจะประมาณนี้นะครับโอเค อ่ะ ปั๊บเรียบร้อยนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะ มันบอกกับเราว่า สิบห้าชิ้นนะครับ โอ้โหต้องอัปเกรดอีกครับพี่น้อง <laughs> ก็คือต้องซื้ออีกนะครับก็จะสามารถเก็บได้เยอะขึ้นนะครับเห็นไหมฮะโอ้โหมันหลอกเราจริงๆเนี่ย มันระบุไว้ว่ายี่สิบแต่มันให้มาสิบห้านะครับน้องๆก็ดูถึงความคุ้มค่ามันแล้วกันนะครับว่าสมมติถ้าใครจะซื้อมาใช้งานหรือจะมาเก็บสิ่งของมีค่านะครับก็ ประมาณการดูนะครับว่าเราต้องการจะเก็บอะไรนะครับสิ่งของที่มีค่านะครับก็ แล้วแต่เราเลยนะครับสามร้อยห้าสิบบาทแลกกับสี่ร้อยเพชรนะครับก็ อืมหนึ่งร้อยห้าสิบมันจะได้ประมาณสามร้อยเพชรนะครับถ้าจำไม่ผิดประมาณนั้นนะครับ ก็ถือว่า ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับผมรับได้นะครับตรงนี้นะฮะ อ่ะนี่นะฮะแหล่งที่มา ฮะร้านค้าระบบ อ่านี่นะครับ น่าจะเป็นแพ็คนี้นะ ดูก่อน อ่ะนี่นะครับ แพ็คป้องกันนะครับ มันยังไม่มีขายตอนนี้นะครับน้องๆก็เต็มที่ก็มีแค่เครื่องพ่นไฟแล้วก็วางระเบิดนะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมดูเพื่อความถี่ถ้วนอีกที นะครับก็ มีแค่นั้นนะครับ หมดแล้วนะครับน้องๆก็ดูแล้ว นะครับก็ น่าจะ ไม่มีแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับน้องๆอ่ะนี่เลยครับ นะฮะถ้าจะอัปเกรดนะครับการใช้งาน ใช้งานยังไงเนี่ยฮะ อัปเกรดไม่ได้ด้วยนะ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ ว่ามันมีช่องเพิ่มหรือเปล่านะครับ อ่ะ นี่นะครับ ก็จะเพิ่มมาทั้งหมด สิบห้า ช่องนะครับ น้องๆ อ่า นี่นะฮะ ก็ จะเป็นช่องของเจ้าตู้เซฟนิรภัยเลยนะครับ ก็มีช่องฟรีเพิ่มขึ้นมานะครับ สิบห้า ช่องนะครับ ก็แล้วแต่เราเลยนะครับ ว่าเราอยากเก็บ วัตถุดิบหรือว่าชิ้นส่วนอะไรนะครับ อ่า นี่นะฮะ ก็จะขึ้นตรงนี้เลยนะครับ พอดีผมมี อ่า วี ไอ พี เหลืออยู่นะครับ มันก็เลยสามารถดูได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับน้องๆนะฮะ ผมไม่ได้รวยอะไรนะ อย่ามาปล้นผมนะ <laughs> โอเคครับ อ่า ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ต่อต่อไปนะครับ ผมก็ไม่เคยทำคลิปเกมนี้เลยนะฮะ ก็เพิ่งจะทยอยทำนะครับ ก็เล่นเกมมาก็พักหนึ่งแล้วนะครับ ก็ได้อยู่แคมป์ที่ดีนะครับ แล้วก็มีเพื่อนที่ดีนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ